ลูกจั่งซั้นก็ไป เดินทางดีๆเด้อลูกเด้อแม่ก็มีเงินจั่งซี้เราให้ถ่ายลูกไปใส่ใจในค่าเทอมค่าเรียนเด้อลูกประหยัดใช้ อย่าใส่ฟุ่มเฟือยให้ประหยัดแม่มีเงินส่ำนี้ล่ะเก็บหอมรอมริบไว้ถ่ายลูก ไปเรียนตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
ในวันที่ย่างเท้าออกจากบ้านไปสู่สังคมภายนอก มันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากในชีวิตฉัน เพราะคงจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่นั่นคงจะเป็นได้แค่สิ่งที่เพ้อฝัน เพราะในชีวิตจริงมันไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างที่คิดเสมอไป
สวัสดีค่ะ
ไปกินข้าวก่อน
เอาน้ำมา
เอาแม่ เอาพ่อแม่คือเป็นห่วงลูกดาวแท้ไปเรียนอยู่ในเมือง อยู่ผู้เดียวแม่คือเป็นต้องห่วงลูกห่วงเต้าแท้ว่าจั่งใด
บ่ต้องมาห่วงลูกสาวดอกถามจริงมันเอาตัวรอดได้
คันจั่งซั้นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันก็ห่วงคือเก่าล่ะลูกผู้เก่าคือเก่า
ห่วง บ่ต้องเป็นห่วงดอกมันเก่ง มันเอาตัวรอดได้สบายลูกสาวเรามันเก่งอยู่แล้ว
อุ้ยเราได้โทรศัพท์มาใหม่ด้วยเลย
เฮ้ยรุ่นนี้เพิ่งออกเมื่อวานเลยนี่
iPhone 5ไปดูสิมันทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ทำอะไรได้บ้างอะแกฉันอยาก
เฟซเล่นไลน์ก็ได้ต้องไปซื้อนะเพราะว่า
ใช่ใช่แกเท่าไหร่เนี่ยแกซื้อมาเท่าไหร่
15,000เองถูกๆอ่ะ
โหยตั้ง15,000แก
แม่เฮ็ดหยังอยู่ ว่าจะมาขออิหยังสักอย่าง
อีหยังล่ะลูก
ติ๊กอยากได้โทรศัพท์ใหม่ แม่ซื้อให้ติ๊กเนาะ
เอาเครื่องเก่าลูกนั่นเด้ว่าจั่งใด
ติ๊กอยากได้ใหม่อะแม่
อยากได้ใหม่เราสิเอาเงินไสล่ะลูก
ข้าวเรามีตั้งหลายคือบ่ขายไปล่ะแม่
เอาลูกคันเราขายตอนนี้เราสิเอาไสไว้แต่กิน เพราะว่าข้าวที่เราปลูกไว้มันก็พอได้ออกตอนนี้เดะลูกคันเราขายตอนนี้ข้าวอยู่เทิงเล้าเราก็สิพอได้อยู่ได้กินไป จนกว่าเราสิได้เกี่ยวข้าวรอบใหม่พู้นเดะลูกสิเฮ็ดจั่งใด ให้ได้นั่นก่อนเป็นหยัง คือเฮ็ดจั่งซี้ลูก ติ๊กมากินข้าวก่อนลูกจั่งค่อยไปโรงเรียน
นี่ไปเที่ยวอยู่พุ่นน่ะตอนนั้นเขาไปมาหยังก็
<laughs> ปีกเฮ็ดกับข้าวซอยแม่แหน่ ปีกมาเฮ็ดกับข้าวซอยแม่แหน่ ปีกมาเฮ็ดกับข้าวซอยแม่แหน่
โอเคไปรอไปรอแม่
อ๋อ เยอะแล้วนะ
แม่พ่อไปไสแม่
โอ้พ่อบ่อยู่ลูกพ่อไปโรงพยาบาล
พ่อเป็นหยังแม่
พ่อบ่สำบายพ่อเป็นลมลูกพ่อไป ขุดแท่ถางหญ้าอยู่นาพ่อเลยเป็นลม ก็เลยเอารถไปส่งโรงพยาบาลแล้ว แม่ก็บ่มีเงินให้พ่อเด้ลูกไปหาหมดหาหมอเฮ็ดจั่งใดหื้อ จั่งสิมีเงินรักษาพ่อ
แม่ นี่เงินรักษาพ่อแม่
เอ้า ลูกได้มาแต่ไสลูก
ลูกว่าโทรศัพท์มันบ่มีประโยชน์ ลูกเลยเอาไปขาย เอาไปรักษาพ่อเด้อแม่ พ่อ พ่อติ๊กขอโทษติ๊กผิดไปแล้ว
ลูก
ต่อไปติ๊กจะเป็นเด็กดี จะเชื่อฟังพ่อแม่นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรลูกผิดแล้วเราถ้าเรารู้จักว่าเราผิดไปแล้วทุกอย่างก็ให้อภัยเสมอสำหรับลูกแต่ขอให้ลูก รู้สึกว่าการที่เราทำผิดพลาดไปบางครั้งเราก็ เริ่มต้นใหม่ไม่มีปัญหาลูก
ค่ะ
ครับลูก
และแล้วชีวิตของฉันและครอบครัวก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะเราได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง